แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่มีเวลาสามชั่วโมงครับ เพราะว่าท่านมากันมากเหลือเกิน เราก็เลยต้องจัดเป็นคิวมีกำหนดการ เป็นวาระนะครับ แล้วก็เราอาจจะยังไม่ค่อยชำนาญในการจัดงานแบบนี้ ก็เลยดูจะสับสนกันนิดหน่อย ขออภัยด้วย ก่อนอื่นผมก็อยากจะขอกราบสวัสดีทุกท่านและขอบพระคุณ ที่ให้ความสนใจกับวังปลายเนินบ้านเกิดของผม และก็คนอีกหลายคนมากเลยที่มีชีวิตอยู่ในบ้านนี้นะครับ เราภูมิใจที่จะมีโอกาสได้นำเสนอ พระตำหนักวังปลายเนินของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ พระนามของท่านยาวมากและยาวกว่านี้อีก ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ผมเอ่ยพระนามเต็มพระยศแบบนี้ และจากนี้ไปขออนุญาตเอ่ยพระนามเป็นกรมพระยานเรศเท่านั้นนะครับ หน้าที่ของผมเนี่ยก็คือ จะเล่าประวัติของท่าน ประวัติของบ้านปลายเนิน แล้วก็ศิลปะวัตถุที่แสดงจริงๆแสดงอยู่บนพระตำหนัก ซึ่งท่านทั้งหลายเนี่ยหลังจากฟังผมแล้ว ก็จะมีคิวที่เขาจะพาไปชมของจริงที่อยู่ข้างบนตำหนักด้วยนะครับ แต่ว่าที่เราต้องจัดแยกเป็นสอง สองทางแบบนี้ก็เพราะว่า เมื่อ ขณะที่วางแผนงานกันอยู่เนี่ย มี วิศวกร มาเตือนพวกผมว่าระวังนะตำหนักเนี่ยเก่าแล้ว แล้วก็อย่าให้มีคนเกินกว่ากลุ่มละสามสิบขึ้นไปเดินอยู่ข้างบนนะฮะ เพราะมันเสี่ยงจะมีความสั่นสะเทือนซะจนเป็นอันตรายต่อเรือนไม้เก่าๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยขออนุญาตมาใช้ห้องนี้ ซึ่งบัดนี้เนี่ยถูกเรียกว่าโรงเรียนไปแล้ว คุณครูกำลังมาพูดอยู่หน้าหน้าภาพฉายเนี่ย จริงๆมันก็เป็นโรงเรียนจริงๆด้วย เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่ปกติเราใช้สอนนาฏศิลป์ ของในวังปลายเนินนี้นะครับ ส่วนทางด้านละครเราสอนกันตรงนี้ โขนและก็ดนตรีจะสอนกันอยู่ใต้ใต้ถุนพระตำหนักทางโน้นนะฮะ ขณะนี้โรงเรียนเนี่ยได้หยุดไปชั่วคราว เพราะว่าท่านอาคือหม่อมเจ้าหญิงกรณิกา พระสุดพระธิดาองค์สุดท้ายของสมเด็จท่านเนี่ย สิ้นพระชนม์ไปเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมา แล้วก็เราก็ตัดสินใจที่จะระงับการเรียนการสอนไปก่อนจนกว่า เราจะจัดการในเรื่องของการดูแลรักษาวังเนี่ยแทนท่าน ท่านเป็นเจ้านายที่ดูแลวังนี้มาด้วยพระองค์เองพระองค์เดียวมาเป็นเวลานาน ขณะนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกผมซึ่งเป็นรุ่นหลานต่อไปที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษาไว้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราจัดงานวันเปิดวังไกลเนิน ซึ่งเราทำกันมาเนี่ยเกือบเกือบจะห้าสิบปีแล้วครับ ยาวนานมาก ตั้งแต่สมัยที่ สมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ได้รับการขนานพระนามเป็นบุคคลแห่งชาติโดยยูเนสโก นะครับ ท่านมีชื่อเสียงค่อนข้างมากทางด้านการออกแบบศิลปะวัตถุต่างๆ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด เป็นคนสี่แผ่นดินจริงๆ แล้วก็ พอท่าน สิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพนับถือท่านอยู่อีกมากมายในชาติบ้านเมืองของเรา ผมเองเนี่ยกำลังรู้สึกมากในช่วงวันนี้ที่ท่านมากันเนี่ย เพราะท่านมากันเยอะมากเหลือเกิน แสดงให้เห็นว่าท่านเป็นคนที่สนใจในพระกิจพระกิจวัตรของท่าน